วัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็โอ้จะกลางเดือนสิงหาคมแล้วครับ ให้ทายทุกท่านว่าผมอยู่ที่ไหนครับ วันนี้พอดีมีเวลานิดหน่อยนะครับ เมื่อคืนก็ไลฟ์ก็3 ทุ่มกว่ากลับมาบ้านนะครับ วันนี้ก็เลยมาดูของสวยๆงามๆนะครับ ที่ร้านครับน้องผมอยู่ที่นี่นะครับกับอาจารย์ผมด้วยแต่อาจารย์ผมเขาไม่ค่อยมาหรอกครับเพราะว่า เขาไปทำปริญญาเอกอยู่นะครับ วันนี้ผมมาที่นี่ครับตามป้ายข้างบนนะครับ ร้านวรลิตนะครับ อยู่ที่ ตึกแดงชั้น2นะครับ ข้ามสะพานมาเนี่ยนะอยู่ติดสะพานลอยเลย แต่ต้องเข้ามาในตึกนะ ถ้าอยู่นอกสะพานลอยเนี่ยจะไม่เห็นนะครับ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยมาดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะแล้วเรา ไม่ได้มาที่นี่พักใหญ่แล้วนะฮะเดี๋ยวพาไปชมเจ้าของร้านดีกว่า อ้าวสวัสดีครับคุณเบนซ์โอ
สวัสดี้ค่ะพี่เจมส์ค่ะ
ตอนนี้เราไลฟ์สดนะครับ นี่คุณเบนซ์นะครับ ดูแลอยู่ที่ร้านวรลิตแห่งนี้นะครับ ก็ ตอนนี้นี่วันนี้มีอะไรที่เอามาโชว์บ้างครับพานนี่พานอะไรฮะ
อันนี้พันเงินกระไหลทองค่ะ
พานเงินกระไหลทองใบนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ใบนี้40,000 บาทค่ะพี่เจ้มส์
โอ ย 40,000 บาท ใครสนใจบ้างน้องเบนถือหน่อย นี่ยุคไหนเนี่ย
อันนี้ประมาณรัชกาลที่6ค่ะ
โอ้นี่ประมาณร.6เลยเหรอ
ใช่ค่ะและเป็นเงินทั้งชิ้นเลย
อันนี้กระไหลเดิมใช่ไหม
กระไหลเดิมค่ะพี่เจมส์กระไหลเดิม
เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะ โอ้โหสวยมากนี่หนักเหมือนกันนะใบเนี้ย
ใบนี้หนักค่ะประมาณ550 กรัมค่ะ
550 กรัมไหนขอดูตรงก้นหน่อยก้น
นี่
อ๋อนี่ยังเป็นถ้าเกิดยุคร.5จะเป็นพับเนาะตอนนี้ร.6ก็จะเป็นแบบนี้
ค่ะ นี่ค่ะถ้าเป็นพับก็จะเป็นแบบใบนี้
อัน นี้จะเก่ากว่าลึกกว่าหน่อยนึง
อันนี้จะเก่ากว่าค่ะมันจะเป็นพันเงินเหมือนกันกลีบบัวแต่ไม่ได้กระไหลทองค่ะ
ใบนี้เท่าไหร่ครับกี่บัว
ใบนี้25,000ค่ะ
โอ้25,000จริงๆแล้วเนี่ยมีพานสวยๆดีนะครับ แต่ว่าของที่ต้องมีคู่กับพานนะครับ อย่างหนึ่งนะ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าตอนนี้นะครับ ที่วรรณฤทธิ์นี่นะครับ เขามีสังให้บูชาด้วยนะครับ เป็นสังแม่กำไลนะนี่
นี่ค่ะ
ชุดนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสังอันนี้เลี่ยมทองคำแท้นะครับ ราคาก็100,000 บาท แต่มาดูก่อนแล้วกันนะมาดูเจ้าของร้านก่อน ไม่ให้ดูสังดูเจ้าของร้าน
ไม่รู้เจ้าของร้าน
แล้วก็จะมีสัง ก็มาชมได้นะ มีทั้งจี้สังด้วยอันนี้จี้ทองคำนะครับ เป็นทองแท้นะ อันนี้ก็จี้ธรรมดานะครับ เป็นเงินชุบกระไหลทองอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีพระผงมงคลเศรษฐีมีเนื้อผงและเนื้อโลหะนะครับ ที่นี่ก็มีด้วยนะ ใครสนใจก็ สามารถมาเยี่ยมชมที่ร้านวรลิตได้ เปิดวันไหนบ้างครับ ร้านวรลิต
เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะตั้งแต่10 โมงเย็นถึง1 ทุ่มค่ะ
10 โมงเช้าสิจ๊ะ
เออ10 โมงเช้า
เดี๋ยวเขามา10 โมงเย็นแล้วก็มา4 ทุ่มแล้วก็งานงอกอะ
10 โมงเช้า 10 โมงเช้าถึง1 ทุ่มค่ะ
อ๋อเอ๊ะภาพในหลวงนี่ ขอชมหน่อยสิ
ได้เลยค่ะ
นี่คือใครอะครับศิลปินเนี่ยผมว่าภาพนี้ผมเคยเห็น ติดในวาอัมพรก็ศิลปินเดียวกันหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะภาพนี้
เป็นอาจารย์อะไรครับ
ศิลปินชื่อคุณจุกรูหว่องนะคะ
คุณจุกกูหว่อง
ใช่ค่ะเป็นคนไทยนี่แหละค่ะเป็นคนไทยแต่ว่าจะเขียนภาพสไตล์เนี้ยค่ะเป็นภาพราชวงศ์สไตล์แบบการ์ตูนน่ารักน่ารักค่ะ
อ๋อ อืม ผมเห็นนะหลายภาพติดอยู่ในวังนะเหมือนกับ
ในพระที่นั่งใช่ค่ะ
พระที่นั่งต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดเราเห็นภาพข่าวอะค่ะพระที่นั่งชั้นในก็จะติดภาพฝีมือของคุณจุกรูหว่อง
โอ้ที่นี่มีหนึ่งภาพ
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับราคาอะไรเผื่อมีคนสนใจ
ราคา50,000 บาทค่ะมาชมภาพจริง้ได้ค่ะ
50,000 บาทโอ มาชมภาพจริงได้
ค่ะ
เดี๋ยวผมไหนๆมาเรามาร้านขายของเก่าเนาะเราก็มาดูว่าบรรยากาศเขามีอะไรขายอันนี้อะไรครับเนี่ยชิ้นเนี้ย
อันนี้เป็นพวกประเภทเขาคุดค่ะ
เหรอ
อันนี้จะเป็นเขาวัวค่ะพวก เขาเรียกเขาประหลาดเขาคุดค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วเขาเก็บเขาคุณนี่เขาเป็นยังไงอ่ะเป็น
เขาจะทำเป็นเขาจะเก็บเป็นเครื่องรางค่ะพวกกันภัยอย่างนั้นนะคะ
ชิ้นนี้แพงไหมอะครับ
ชิ้นนี้ไม่แพงค่ะอันนี้เป็นเขาวัวค่ะ อันนี้3,000 บาทค่ะ
โอ้แค่3,000เองโอ้เขาเบ้อเร่อเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใครสนใจนะมาดูต่อที่ร้านนั้นที่ผมพาดูในตรงนี้ในตู้ที่มีอะไรบ้างเนี่ย โต๊ะ
มีทุกอย่างเลยค่ะ
โอ
ผงท้องตุ๊กตาเซียนค่ะ
นี่มีถมทองตุ๊กตาเซียนอันนี้ปลิกเงินถมทองปลิกเงินทองใช่ไหมยอดทอง
เครื่องเงิน ยอดทองค่ะ
นี่
นี่ก็เป็นเขาคุดอีกชิ้นหนึ่งค่ะ
เขาคุด
ชิ้นเนี้ยค่ะ
อันนี้น่าจะพิ่เศษใช่ไหมเนี้ยน่าจะแพงอยู่เช่นนี้
นี ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้เขาจะเรียกว่าคือเขาจะลูกใหญ่ไซส์ใหญ่แล้วก็เป็นสัตว์ตระกูลกวางนะคะ ใช่ค่ะพวกทนไว้พวกกันภัยทนสิทธิ์กันแบบเขาเรียกอะไรนะคะพูดผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมดค่ะ
อืม อ๋อกันพูดผีปีศาจ
ค่ะ
กันมิจฉาชีพได้ไหมถ้าผมใช้ที่บ้านแล้วไม่มีเบอร์ประหลาดโทรมานี่ถ้าผมได้นะผมเอาเลยนะ
อ่า อันนั้นอาจจะเอาไม่อยู่แล้วค่ะพวกเบอร์ประหลาดนะคะ
คุณเบนซ์ เอาไม่อยู่เหรอแรงใช่ไหม
แรงค่ะ
ชิ้นนี้เท่าไหร่ครับคุณเบนซ์
ชิ้นนี้35,000 บาทค่ะ
อ๋อ35,000นี่เขาแปลกเนาะ
ใช่ค่ะประหลาดหายากค่ะใช่ค่ะ
อันนี้หายากนานๆจะเจอเนาะ
นานๆจะเจอค่ะ
แล้วมีอะไรนำเสนออุ้ยชุดเล็กๆของเล่นนั้นคืออะไรครับ
เป็นของจิ๋วค่ะพวกนี
ของเจ้านายเล่นนะลูกต้องลูกเศรษฐีเล่นใช่ป่ะ
้ ใช่ค่ะถือว่าเป็นเครื่องเงินของที่หายากค่ะ
ทุกท่านที่เพิ่งเข้ามานะผมไม่แน่ใจว่าใครอยู่เท่าไหร่ผมไม่ได้ดูคอมเมนต์นะครับขออภัยด้วยตอนนี้เราอยู่ที่ร้านว่ลลิตนะฮะ
นี่ค่ะ นี แต่มีอันนี้มาให้ดูด้วยเป็นหีบเนื้อนาคใบจิ๋วหรือเราจะเรียกว่าของเล่นเจ้าฟ้าค่ะ
โอ
ชุดเจ้าฟ้า
้ ชุดเจ้าฟ้าเลยใช่ไหมเนี่ย
นี่ค่ะอันนี้เป็นกาน้ำชาใบแค่นี้เองค่ะ
ใบเท่าไหร่ครับการน้ำชาเนี่ย
ใบนี้30,000 บาทค่ะ
โอ้30,000
โทษนะคะนี่เปิดได้หมดเลยนะคะเหมือนของจริงทุกอย่างค่ะฝาเปิดได้ค่ะ
จิ๋วมากเลยนะ
จิ๋วมากค่ะคือต้องใช้ช่างเงินฝีมือดีค่ะนี่ค่ะเปิดได้หมดเลย
โอ้
อืม
นี่ยุคประมาณยุคไหนครับ
พวกนี้จะอยู่ประมาณช่วงร5ค่ะเป็นช่วงนิยมในช่วงนั้นค่ะ
อืม
อืมจิ๋วนิดเดียวค่ะ
โอ้โห มังคุด นี่ชุดนาคแล้ว
<laughs>
กระเป๋านาคใบน้อยนี่
กระเป๋าหน้าเปิดได้นะคะข้างในยังเป็นโทษนะคะเป็นกระไหลทองค่ะข้างในนี่
เป็นนาคแต่ว่ากระไหล่ทองด้วย
ใช่ค่ะอันข้างนอกคือทั้งหมดเนี่ยเป็นนาคแล้วข้างในเนี่ยค่ะ
มี mark ไหมอันนี้มี mark ตาปะ
ใบนี้ไม่มีมาร์คค่ะ
อ๋อน่าจะทำในไทยเนาะ
ใช่ค่ะพวกนี้ทำในไทยค่ะ นี่ค่ะ
ของเล่นเขาเรียกว่าผู้ดีมีสกุล
ค่ะ
จานใบอันนี้ก็สวยนะพานใบเล็กๆเนี่ยบานน้อยหน่อย
อันนี้เหรอคะ
ใช่
อันนี้เป็นงานฝีมือช่างเซี่ยงไฮ้ค่ะ
อืม
ค่ะเพราะถ้าเครื่องเงินถ้าเกิดคนที่นิยมเล่นของโบราณก็จะเล่นงานช่างเซี่ยงไฮ้ค่ะ
อืมอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันกระดุกกระดิกได้เนี่ยมีอะไรบ้างอ๋อไม่ใช่เมื่อกี้วางแรง
ไม่ใช่ อ๋อ
แหมจะนึกว่าจะมีอะไรหลอนในนี้ร้านนี้ซะแล้ว
อยู่ตั้งนานไม่มีพี่เจมมาหลอนเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมดูให้ดูข้างขวานะเผื่อใครเข้ามานะจริงๆร้านขายของเก่าเนี่ยพวกของ
ค่ะ
antique มันก็จะมีอะไรแบบต้องค่อยๆดูไปนะ นี่นางขวักนี่นางขวักประจำร้านนี่ไม่ได้เช่าใช่ป่ะ
ค่ะไม่ได้เช่าค่ะ เป็นเกาะประจำร้านเนื้อดินค่ะองค์นี้
โอ้เนื้อดินเจ็ดป่าช้า นี่แล้วฝั่งนี้ก็จะมีอันนี้นะครับ มีรูปนะครับรูปอาคารเก่าๆนะเป็นเปิดธนาคาร Standard นะครับCharter Bank ไม่ Standard Charter Bank นะครับ น่าจะโบราณแล้วล่ะ นะ แล้วก็มี เยอะแยะเลยต้องมาดูกันไม่รู้ใครชอบอะไรนะฝั่งนี้ก็จะมีเป็นพวก ฤาษีนะครับใครชอบปู่ฤาษีพวกเนื้อดินปั้นยุคเก่าๆรอ7อะไรประมาณนี้นะครับปู่ฤาษี แล้วก็ข้างล่างมานี่ก็จะเป็นพวก เทพทางอินเดียเนาะ มีพีพระนาคปกนี่มานี่เพิ่งมาใหม่ที่ผมเพิ่งเห็นนะนี่พระนาคปกเป็นไม้แกะนะครับ ข้างล่างนี่ก็ใครชอบนี่นะครับ ผ้าไพมณีนะครับนางยักษ์นะใครมีผ้าไพมณีแล้วไม่มีนางยักษ์ก็มาที่ร้านได้ นะครับตรงนี้ก็มี รูปพระเจ้าตากสินนะครับแล้วก็จะมีพวก รูปเก่าๆนะมันมีอยู่รูปหนึ่งน่าสนใจไปไหนแล้วนะรูปน้องเบนอยู่ไหนนะ
ไม่ รูปเป็นเลยเหรอคะ
รูปน้องเบนไปไหนแล้วมีรูปน้องเบนพร้อมลายเซ็นด้วยอ่ะ
มีใครซื้อไปแล้วหรือเปล่าคะรูปของเบนเนี่ย
นี่มีรูปนางสาวไทยยุคโบราณอะไรเงี้ยนะครับนี่ ของเก่ามีเยอะลองมาดูเล่นๆนะเผื่อมาเจอญาติตัวเองที่นี่จะเอากลับบ้านได้ส่วนตัวนี้นะฮะนี่ครับเป็นเทวดา ดาร์คเวเดอร์ <laughs> นี่เทวดาดาร์คเวเดอร์ โอ้ มีเยอะนะครับของที่นี่มีเยอะ ก็ ฝากไปด้วยแล้วนะครับที่ร้านวรลิศนะครับนี่ก็ประมาณ10
ค่ะ
นาทีนะเผื่ออัปเดตเผื่อใครมาเดินแถวนี้
แล้วได้มาชมสังตัวจริงที่นี่ได้สะดวกเลยนะคะ
นะครับ มาโชว์สังตัวจริงได้มาจับของจริงได้ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่พระผงมงคลเศรษฐีเนี่ยมีที่นี่ด้วยนะเผื่อใครอยากจะแบบมาดูองค์จริงแล้วก็สัง
ค่ะ
ที่แบบเลี่ยมห้อยคอได้มีสังฟอสซิลแล้วก็อันนี้ทั้งหมดนี้ก็เป็นสังแม่กำไลนะครับก็
ได้เลยค่ะ
ฝากติดตามที่นี่ด้วยนะครับเจ้าของร้านใจดีน่ารักนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคประมาณนี้นะครับอัปเดตเผื่อใครอยากจะมาเที่ยวที่นะครับ ตึกแดงนะครับจตุจักรตึกแดงก็ เนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์มีทุกวันมีของขายมีคนเยอะแยะเลยนะครับที่จอดรถอาจจะใช้เวลาหาที่จอดรถนิดนึงนะครับแต่ว่าก็มีของให้ดูเยอะแยะเลยใครเครียดนะครับพรุ่งนี้ทำงานกันต่อวันจันทร์ขอบคุณครับสวัสดีครับ